เฮ้ย มันอะไรเนี่ย
<laughs>
ในโลกของวงการหุ้นเนี่ยนะ พี่ป๋องนี่คือซูเปอร์สตาร์นะ ปัจจุบันเนี่ยเทรดหุ้นมาแล้วเนี่ยเป็นล้านล้านบาท
ตอนแรกพอร์ตผมลงทุนตอนนี้500,000พอขึ้นไปตรงนี้ผมกำไรหลายล้านรวมพอร์ตแล้ว60 ล้านได้ แต่ประเด็นคือเจ๊งยับเลยตอนลงมาเนี่ยเติมมารวมพอร์ตแล้ว60 ล้านได้ตอนนี้เหลือกลับบ้าน 20 ตอนนี้เหลือกลับบ้าน20ต้องบอกว่ากราฟมันคือเครื่องบันทึกพฤติกรรมของนักลงทุนทุกคนลงไปเห็นพี่ตีสามเหลี่ยมไหม
ของเนี่ยที่เคยมีมูลค่า 60 เนี่ย แล้ว
หลุดตรงนี้ต้องขายอย่างเดียวครับ บางวันพอร์ตว่างก็เลยออกไปข้างนอกปรากฏว่า หุ้นขึ้นทุกตัวเลยเพราะเราเหมือนเป็นนายพรานล่าสัตว์เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าโอกาสเรามาตอนไหนพี่ก็เลยใครมาชวนไปไหนวันธรรมดาไม่เคยไป